Welcome to A Love Note Podcast Podcast ที่จะช่วยให้น้องๆแก้ปัญหาในเรื่องของบุคลิกภาพในการเข้าสังคม วิธีคิดแบบ Positive Style และจะช่วยให้น้องๆเป็น Best version of yourself นะคะ พบกันอีกแล้วกับ อี พี ที่สี่ น้องๆเขียนจดหมายหาพี่เกี่ยวกับเรื่องของความไม่มั่นใจอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่ได้รับจดหมายจากน้องนูรีซามะเดงนะคะ น้องเขียนจดหมายหาพี่ในช่วงของพี่เป็นวิทยากรเนาะ เอ่อ น้องเขียนมาว่า For me, I want to work or get the job that I can use my English language, but I think my English is not well, so I worry about my listening, speaking, and writing. หนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจค่ะ และกังวลกับการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆเสมอ สิ่งที่อยากจะพัฒนาคือ อยากให้ตัวเองมีความมั่นใจ กล้าเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ และอยากให้ตัวเองเป็นคนที่กล้าที่จะเข้าไปทักทายผู้อื่นก่อน เพื่อที่จะทำงานในองค์กรร่วมกับผู้อื่นได้ดีค่ะ แล้วก็มีเครื่องหมายยิ้มมาด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องนูริซา ขอบคุณมากๆที่ไว้ใจพี่ในการตอบคำถามนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องปกติเลยที่เราไม่ค่อยมีความมั่นใจเนาะ พี่จะสรุปตามประสบการณ์ตรงนะคะ อันนี้ไม่ได้เอาจากบทความไหนเลย แบ่งเป็น ห้า ข้อด้วยกัน การที่น้องรู้สึกว่าน้องไม่ค่อยมั่นใจเนี่ย สิ่งแรกที่น้องจะต้องทำกับการเริ่มเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีๆ คืออะไรเอ่ย พี่ว่าหนึ่งนะ เวลาพี่แบบไปทำงานที่ใหม่ๆ หรือองค์กรใหญ่ๆ ใช่ไหม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่พบปะกับคนเป็นครั้งแรกและจะทำให้เขา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ประทับใจในตัวเราก็คือรอยยิ้มนะคะ น้องๆ เราไม่ทำหน้าบึ้งเนาะ เวลาเราไปเจอใครครั้งแรกเราก็ต้องยิ้ม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าน้องๆจบใหม่ แล้วก็ไปทำงานครั้งแรกที่ไหนเนี่ย น้องๆอาจจะบอกว่า เออ ขอโทษนะคะ พอดีหนูเพิ่งจบใหม่ แล้วงานนี้เป็นงานแรกที่หนูได้ฝึกเลย ถ้าหนูไม่ยิ้มหรือหนูกลัวหรือว่าหนูเกรงๆ พี่สามารถ เอ่อ บอกหนูได้เลยนะคะ หนูยินดีที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ปรับตัวค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เพื่อนร่วมงานรู้ว่าเราพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ อย่างที่สองเลยก็คือ รู้เป้าหมาย อันนี้สำคัญมากๆเลย ไม่ว่าน้องอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อยากทำ อยากจะทำงานในองค์กรไหนที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นเนี่ย น้องต้องรู้เป้าหมายว่าน้องอยากจะพัฒนาอะไรในองค์กรนั้นๆ น้องสมัครตำแหน่งอะไร หน้าที่ความรับผิดชอบของน้องคืออะไร การที่เรารู้หน้าที่เราเนี่ย มันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็อะไรควรอะไรไม่ควรทำ อาจจะสอบถามรุ่นพี่ที่เคย เอิ่ม ฝึกงานตรงนั้นหรือว่าถามคนที่ดูแลเราได้ว่าเออเนี่ยหนูมีความกังวลตรงนี้ค่ะอันนี้หนูทำได้ไหมคะแล้วหน้าที่ของหนูหลักๆคืออะไรแต่ปกติแล้วถ้าเราได้ไปทำองค์กรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้อยู่แล้วว่าเรามีหน้าที่อะไรแล้วก็ต้องรับผิดชอบส่วนไหนนะคะก็ดูแลตัวเองดีๆรู้เป้าหมายว่าจะเอาอย่างไรเนาะ อย่างที่สามที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่านอกจากจะไปฝึกงานที่อื่นแล้วเราต้องรู้จักพัฒนา skill แล้วก็ upskill อยู่เสมอเหมือนน้องนูริซาบอกว่าน้องไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษแต่ถ้าน้องไปสมัครงานในโรงแรมน้องๆน้องก็จะต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษกับ YouTube หรือว่าไปดูหนังใน Netflix ก็ได้หาหาการ์ตูนดูที่มันเข้าใจง่ายๆอาจจะเริ่มต้นจากแบบเด็กๆเด็กฝรั่งเขาเริ่มต้นแบบดูหนังการ์ตูนคำศัพท์ง่ายๆน้องอาจจะเริ่มแบบนั้นก็ได้นะคะเพื่อที่จะ up skill ตลอดเวลาและจะเขาเรียกว่าอะไรประสิทธิภาพในการทำงานของน้องก็จะดีขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่สี่สำคัญมากเหมือนกันก็คือทำผิดให้เยอะๆ อันนี้บางคนอาจจะตกใจทำไมพี่นราพูดแบบนี้ พี่มองว่าการทำผิดเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ถูกคืออะไร ถ้าผิดแล้วผิดครั้งที่หนึ่งไม่เป็นไร ผิดครั้งที่สองก็พอจะให้อภัยได้ แต่อย่าผิดครั้งที่สาม ในกรณีที่เรารู้ว่าเออเราทำผิดนะ เราก็บอกว่าเออขอโทษจริงๆค่ะ พอดีหนูไม่ทราบ ยังไงรอบหน้าหนูจะปรับปรุงใหม่นะคะ แล้วก็ระวังดีๆนะคะ อย่าทำผิดเรื่องเดิมๆ พี่เชื่อว่าขึ้นต้นว่าเราไปฝึกงานหรือว่าเราอยู่ในช่วง probation เขาให้อภัยเราอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เราก็เอาความผิดนั้นมาเป็นบทเรียน แล้วก็พยายามปรับตัวเองให้เป็น better version of yourself นะคะ และอย่างที่ห้าเลยก็คือ เราต้องรู้จักให้รางวัลตัวเองบ้าง อย่างเช่นวันนี้ถ้าสมมุติว่าเราเอ่อ ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าประสบความสำประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่าลืมให้รางวัลตัวเองนะ อาจจะแบบว่าเออวันนี้เราเราทำให้หัวหน้าภูมิใจเราปิดดีลได้หรือว่าเราต้อนรับแขกแล้วก็เราเห็นรอยยิ้มบนหน้าแขกนี้แบบ happy สุดๆแล้วก็ขอบคุณเราเราต้องรู้จักให้รางวัลตัวเองบ้างนะคะ รักคนหน้ากระจกเยอะๆแล้วก็อย่ากดดันตัวเองมากๆ อย่างเช่นเหมือนบางทีเวลาพี่สอนอย่างเงี้ยสอนสอนต่างจังหวัดหกชั่วโมงพี่ก็จะบอกว่าเออโนราเดี๋ยวเธอกลับไปแล้วเธอไปฟาดไอศครีมสเวนเซ่นแบบถ้วยใหญ่ๆได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเธอสอนทั้งวันแล้วค่อยกลับมาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยพี่จะล่อตัวเองด้วยขนมหวานเพราะว่าพี่ชอบทานขนมหวานมากนะคะน้องๆบางคนก็อาจจะชอบทานขนมหวานหวานเหมือนแบบพี่เหมือนกันเนาะก็อย่าลืมให้รางวัลแก่ตัวเองแล้วก็รักคนที่หน้ากระจกเยอะๆคอยเขาเรียกว่าอะไรล่ะใจดีกับตัวเองเยอะๆนะถ้าน้องๆเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ต้องอดทนนะคะขอบคุณสำหรับจดหมายจากน้องนูริซานะคะอยากจะให้น้องๆกดไลค์กด subscribe เพื่อที่จะฟังคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไป Have a good night นะคะเจอกัน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ